แหมคารีหลุดเลย เอ๊ะคารีหลุดเลย ติดหลุดเลย เออคารีไม่ไหวแล้วแก คารีติดหลุด คารีติดหลุด คืออะไรไม่รู้เหมือนกันโอ้โหไม่ได้ฟัง หยุดการ คารีไม่สามารถช่วยคุณได้เนื่องจากว่าเน็ตกากเกินไปแล้วก็ เห็นทุกคนค้าง ใครก็ได้คารีคารีเน็ตค้าง คารีไม่ไหวแล้วคารีเน็ตค้าง ไว้สักแป๊บนึงเน็ตกลับมา คารีดูไม่ได้เลยโอ้โห ตอนนี้คารีคารีรักษาไม่ติดเลย คารีจะตายแล้ว คารีจะตายแล้ว คารีไปใช้ปืนดีกว่า คาริไม่ไหวแล้วคาริโอ้ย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  ตายสุดเอาตายสุด คาริไม่ไหวแล้วครับคาริคาริคาริจะตาย คาริจะตายแล้วพี่ผม ขอยาหน่อยคาริคาริไม่ลืมเลย คาริไม่ไหวแล้วคาริคาริโดนโอ้โอ้ โอ้คาริโดนโอ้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  คาริโดนคาริโดน แต่แต่ใจก็อยากช่วยนะ แต่คาริ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตายต่อหน้าเลย ตายต่อหน้าเลยโอ้ย ยายแม่ ฟอร์มึงเอ้ย ฟอร์มึงเอ้ย กูอยากรู้ ฟอร์ม อะไร กันนะ คาริไม่ไหวแหละ คาริไม่ไหวแล้วเอ้ย คาริเจ็บนะ คาริเจ็บ คาริป้องกันตัวสุดฝีมือ โอ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย คาริไม่ไหวคาริคาริคาริทุกคน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยคาริไม่ไหวแล้วคาริคาริปิดแล้ว คาริไม่ไหวแล้ว คาริโดน แม่ง เจ้าหัวหน้างูใจร้ายอะทำคาริได้ลงคอ คาริ คาริ คาริไม่เคยตุยเลยอะ คือบอกตั้งคาริไม่เคยตุยเลย คาริเนี่ย คาริ คาริก็สู้นะ คาริตัวเล็กมาก เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายหมด พอชิบหายหมดเลย คาริ มันทำอย่างนี้เลย โอ้โห ดีมาก ดีมากเลยคาริ คาริไม่ไหวแล้ว คาริ โอ้โห คาริ โอ้ย คาริไม่ไหวแล้วอะ คาริโดนอะ คาริเอาปืนยิงแต่ปืนยิงไม่ได้ ปืนค้าง คาริต้องใช้ดาบ ตอนนี้เจ้างูน้อย มันบุกแล้วอ่ะ เจ้างูน้อยนั่น นั่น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 มันบุกแล้ว มันบุก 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 งู คาริไม่คงไม่ไหวแล้ว คาริไม่คงไม่ไหวแล้ว คาริตายยากตายเย็น หัวตัวคาริตายยากตายเย็นนะ คือคาริ คาริไม่รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายใคร โอ้ยนะเฮ้ยชูชูวาย วายวายวาย โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย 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 คาริไม่ไหวแล้ว คาริโดนลุม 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 เฮ้ย ฮะ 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 สู้เหรอ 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 ฮะ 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 โอ้ย คาริแม่งแตก คาริแม่งแตก โอ้ย คาริแม่งโคตรสุดยอดเลย คาริไม่ไหวแล้ว คาริโดน คาริโดนลุม คาริโดนลุม ช่วยด้วย คาริโดนลุม อดอยากตายเกิด คาริ คาริอดอยากตายเกิด โอ้ย ใครไม่ใครตัว คาริเห็นนะว่าเห็นเจ้างูน้อย งูน้อยตัวเตี้ย ใคร โอ้ย โอ้ย เจ็บนะ เจ็บนะคาริเจ็บ เฮ้ยมายิงช้ำคาริทำไม โอ้ย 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 โอเคคาริคาริโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอามาดิเอ้าโอ้ยโอ้ย มาดิเอ้ย เอ้ยเอ้ยตีแม่ง คาริไม่ไหวแล้ว โอ้ย คาริเอ้ยโอ้ย คาริไม่ไหวแล้ว คือคาริสงสัยนะ คือคาริเห็นตัวเล็กๆมาแล้วคาริมันรุมทำร้ายคาริ คาริโกรธจัด คาริเห็นตัวเล็กลุมคาริ คาริเห็นงูน้อยมันมันไล่ล่าคาริอะ ไปเลย ไปเลย คาริโคตรงอน โกรธอะคาริโกรธมากๆคาริโกรธมากๆ คาริงงมาก คาริขอนอนกัน พี่ ขอพี่ โดนลุมคาริโอ้ อืมขออนุญาตโอซีนะ เออ อันนี้คือการกองตายของ ผู้ที่ เออ โดนตัวเล็กลุมๆครับผม <laughs> ตีกลับ โอ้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  โอ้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 ระเบิดระเบิดโอ้โอ้ นี่เพนด้าน้อยอ่าเพนด้าแดง กว่าคาริจะตุย <laughs> คาริเพิ่งล้มตอนนี้ ถ้าไม่มีคาริไม่มีใครชุบ เขาบอก ก่อนเลย โอ้ย โอ้ย ย้อเลย ย้อ เออโคตรโคตรโหดโคตรอะ อ่า นี่คือศพของคนที่นอนตุย แล้วคาริก็เห็นว่าคนเน็ตค้าง โอ้ย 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 น่าจะเป็นยกน้ำครีมเลยอะ เคยโดนโดนแกล้งนิดหน่อย ลูกที่มาตุยเลย ลูกที่มาตุยเลย กดเข้าโลเข้าโลเข้าโลหนึ่งสองสามอ่ะ คาริเห็นทุกคนค้างไปหมดเลย อาริหลอน อาริเห็น อาริอ้อ น่าจะเป็นลูกของเจ้างูน้อยอะ เจ้างูดำอะ ลูกเขา มาลุมเต็มเลยอะ ระหว่างที่อาริอาคาริล้มก็ อาริเป็ดจะกินทับกินไปอย่างนี้แหละซ้ำๆคาริไม่ไหวแล้ว คาริไม่ไหวแล้ว คาริคาริ คาริไม่มีความชุดเนียนเลย ต้นเนียนสีดำเลย ไม่มีใครสนใจจะเป็นไง โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย คาริได้อะไรเนี่ย ออกไป คาริไม่ต้องการ คาริตุยท้องแท้เลยอะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังแล้วกันนะคาริจะร้องเพลงให้ฟัง ยายหมี ยายหมี ยายหอย หอยหอยยายหมีอะไรสักอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยแท้แท้อีดาเธอดาป๊อกไอได้เพียงแต่เจ้าเธอไอได้เพียงแต่เธอเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อป โอ้ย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 ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยคารีด้วย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ช่วยด้วย อันนี้เห็นทุกคนค้างโอ้ยโอ้ยโอ้ย คารีไม่ไหว ในที่สุดคารีก็ฟื้นเฮ้ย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 เปิดเครื่องอะไรใคร โอ้ยโอ้ย เปิดเครื่องอะไรอะ เปิดระบบสำเร็จ ฮะ คาริเริ่มงงแล้ว
เขามาแล้ว
คาริเพิ่งมาใหม่คาริงงเลย
คือ รำคาญเขาไง ก็เกลียดตัวเองอะ ไม่ไหน เขาเบื่อเขาเบื่อตัวเอง ไม่เคยถูกใจใครสักคน ทำอะไรทำก็ผิดอะไม่ไหน ก็วันนี้เขาขับรถใช่ไหมเขาลองขึ้นไปอะ มันก็เหนื่อยอะมันแบบ ไม่มีสติอะในการขับรถอะเกือบตายตั้งสามรอบ
คาริคาริไม่รู้เขาพูดอะไร คาริออกจากเซิร์ฟก็ออกไม่ได้ เอาไงอะ
เขารู้ว่า
เอาไงอะ
เธอไม่
ขออนุญาต อ้ามอ้ามขออนุญาตปิดหน่อยนะแป๊บนึงนะ เน็ตเข้า ช่วยด้วย